สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนภาพินนาคแสงทองนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 2/1 โรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงาม ดิฉันมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมที่สอดแทรกปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ฝึกให้เด็กๆได้เห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆ รู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปัน และก็พอประมาณในตนเองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ทุกๆวันดิฉันจะพาเด็กๆไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหาร มีอยู่วันหนึ่งนะคะดิฉันเดินไปดูที่ถังเก็บเศษอาหาร ก็พบว่ามีเศษอาหารที่นักเรียนเททิ้งเป็นจำนวนมาก ดิฉันแปลกใจ เพราะเคยได้ยินแต่เรื่องราวที่บอกว่าเด็กมีอันจะกิน บ้านฐานะดีร่ำรวย มักจะกินทิ้งกินขว้าง ไม่เสียดายของ ต่างจากเด็กที่ยากจนจะรู้คุณค่าของอาหาร จะรู้คุณค่าของสิ่งของต่างๆ แต่เด็กที่นี่กลับกินทิ้งกินขว้าง ทั้งที่ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กที่มีฐานะยากจน ดิฉันจึงคิดว่า จะปลูกฝังนิสัยพอเพียง พอประมาณ รู้คุณค่าของอาหารให้กับเด็กๆ โดยนำภาพความยากลำบากในการปลูกข้าวของชาวนามาให้เด็กๆดู ว่ากว่าจะได้ข้าวมานั้นมันยากลำบากเพียงใด นำภาพของเด็กยากไร้ อดอาหาร อดข้าว มาให้เด็กๆดู แล้วก็ช่วยกันคิดวิเคราะห์ดูว่าน่าสงสารเพียงใด แล้วก็สอนให้เด็กๆประมาณตนในการรับประทานอาหาร โดยให้เด็กๆเนี่ยตักข้าวในปริมาณที่คิดว่าตนเองจะรับประทานหมด โดยไม่ให้เหลือทิ้ง ในช่วงแรกๆช่างเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้ แต่เมื่อทำบ่อยๆ ทำทุกวัน ทำเป็นนิสัย ประกอบกับคุณครูคอยสังเกตและก็แนะนำ ตอนนี้ดิฉันกล้าพูดได้เลยค่ะว่าเด็กๆที่โรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงาม รับประทานอาหารได้หมดนะคะ ไม่ค่อยมีเศษเหลือทิ้งหรือเหลือก็เหลืออยู่ในปริมาณที่น้อยมากนะคะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันประทับใจ คือมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันที่เพื่อนครูไปอบรม มีคุณครูเหลือเพียง1คนสำหรับนักเรียน2ห้อง นักเรียนประมาณ 55-60 คนนะคะ ตายแน่ๆดิฉันคิดในใจ จะจัดกิจกรรมยังไงให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกสนานแล้วก็ปลอดภัย เพราะการสอนหรือว่าดูแลเด็กเล็กมากกว่า 30 คนขึ้นไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับครูอนุบาล ดิฉันมองออกไปนอกห้องเรียนด้วยความเซ็ง เพราะอุปกรณ์ก็ไม่มี กระดาษใบงานก็ไม่ได้เตรียมไว้ พอดิฉันเห็นใบไม้ที่ร่วงหล่นบนสนาม ก็คิดถึงหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงคิดว่าไม่มีอุปกรณ์ เราก็สามารถที่จะเอาอุปกรณ์ที่เรามีอยู่มาจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้ ดิฉันจึงคิดที่จะให้เด็กๆของดิฉันเป็นพระราชาแล้วก็พระราชินีตัวน้อยๆ โดยให้ประดิษฐ์มงกุฎให้กับตัวเอง โดยใช้ใบไม้แล้วก็กระดาษแข็งที่เหลือทิ้งจากห้องสหการของโรงเรียน ดิฉันพาเด็กๆออกไปข้างนอก แนะนำให้เด็กๆเก็บใบไม้ที่ร่วงจากต้น เน้นย้ำว่าไม่ควรเด็ดใบไม้ เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กรักธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม แนะนำให้เด็กๆติดใบไม้ จากนั้นให้เด็กๆลงมือทำงาน เด็กๆก็บรรจงติดใบไม้ทีละใบ ทีละใบ บางคนทำได้ บางคนให้เพื่อนช่วย บางคนให้คุณครูช่วย บางคนเป็นคนสอน บางคนเป็นผู้แบ่งปันใบไม้ให้เพื่อนๆ ดิฉันนั่งมองด้วยความชื่นใจที่เด็กๆมีความสุข ผลงานสำเร็จดังใจหมาย เด็กๆได้มงกุฎเป็นของตัวเอง มีเด็กคนหนึ่งพูดขึ้นว่า คุณครูครับ คุณครูครับ มงกุฎของแมทธิวใส่แล้วเหมือนคนป่าเลยครับ เพื่อนๆพากันหัวเราะเสียงดัง ดิฉันหันไปมองจึงบอกว่า ก็สวยไม่เหมือนใครดีนะ เชื่อไหมคะว่าเด็กๆบอกว่ามงกุฎของตัวเองเนี่ยเหมือนกับหมวกของคนป่ากันเป็นแถวเลย ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎของพระราชาหรือว่ามงกุฎของคนป่าดิฉันก็ดีใจทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะว่า เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของความพอเพียง เห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆ รู้จักแบ่งปัน รักสิ่งแวดล้อม และก็พอประมาณในตนเอง จากงานประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ นอกจากดิฉันที่มีความดีใจแล้ว ยังมีท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนภูมิใจไปกับดิฉันด้วย ดิฉันคิดว่าท่านภูมิใจนะคะ เพราะว่าดิฉันเห็นท่านเนี่ยเดินผ่านมา เดินมาแล้วก็ยิ้มเล็กน้อย แล้วก็ถ่ายภาพเด็กๆเก็บเอาไว้ พร้อมกับพูดขึ้นว่า มันเป็นกิจกรรมที่ฝึกกระบวนการคิด แล้วก็ทำให้เด็กๆได้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า คำพูดแค่นี้ของท่านก็ทำให้หัวใจของครูน้อยอย่างดิฉันเนี่ยพองโตขึ้นมา แล้วก็มีกำลังใจที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆต่อไป เพราะมันแสดงให้เห็นว่าท่านเนี่ยได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมให้ครูของเราเนี่ยได้จัดกิจกรรมที่สอดแทรกปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเด็กๆค่ะ